สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เขียวคอนเดิมพานกไม้มาออกมา ลองต่อเบิ่งกับ ขันเฉพาะคลิปแรก ข้อแรกที่ขึ้นใหม่ๆครับขันเอิ่นขันเหียกขันย้อนอยู่ แต่บัดขันไปขันมาหมูมาห่วมบ่เอาครับพี่น้อง เพชรสยามบ่เอาครับนี่ ตอนนี้นกป่ายืนอยู่ปลายชานพะเนียดครับ เพชรสยามนิ่งเลยบ่เหียกบ่หยังเอาเลย นี่ครับ ฝึกนกใหม่บ่ง่ายเนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ นกเขาเขามา ใกล้แล้วแต่บ่ยอมเหียกเอา